ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก
สวัสดีครับ ผมทนายอั๋นบุรีรัมย์ครับ มีพี่น้องประชาชนถามกันมามาก ว่าเห็นผมเนี่ยไปดำเนินการเกี่ยวกับคดีเขากระโดง ไม่ว่าจะเป็นการไปยื่นหนังสือที่สำนักนายกนะครับ หรือการไปยื่นหนังสือที่ทวงถามคดีเขากระโดงเนี่ยนะครับ ที่กระทรวงมหาดไทยมีความคืบหน้าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ จะทำได้หรือไม่อย่างไรโน่นนี่นั่นนะครับ ก็ผมก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ จากกรณีคำสั่งของศาลปกครอง ให้สำนักงานที่ดิน ให้กรมที่ดินไปรังวัดร่วมกับการรถไฟที่เขากระโดงนะครับ ต้องรอมานานถึง 1 ปี 3 เดือนกับอีก 3 วัน วันนี้มีความคืบหน้าแล้วครับ วันนี้สำนักงานที่ดินร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยไปรังวัดที่ดินเขากระโดงแล้วนะครับ หมายความว่ายังไง เราเห็นนิมิตหมายที่ดีแล้วนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็มีการดำเนินการนะครับ ตามที่ศาลสั่ง ตามที่ผมเรียกร้องแล้วนะครับ ส่วนจะเล่นแง่แปรธาตุ จะดึงเชงอะไรยังไงก็ต้องตามต่อไป แต่ว่าก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วครับ มาอัปเดตให้ฟังนะครับ